ต้องใช้คำว่าสหรัฐเนี่ยมีแต่ได้กับได้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะโกยเงินเข้าประเทศมหาศาลจริงๆครับ ในหลักล้านล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป ล้านเนี่ยคือล้าน 2 ตัว แล้วสกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐด้วย ถ้าจะตีเป็นเงินไทยเอา 33 เข้าไปคูณฮะว่ามหาศาลขนาดไหนกับสารพัดดีลที่เกิดขึ้น จากการที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ เดินทางไปเยือน 3 ประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง เริ่มจากซาอุดิอาระเบีย ต่อด้วยกาตาร์แล้วก็ไปจบท้ายที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ผมเริ่มต้นจากล่าสุด ซึ่งประเทศหลังสุดที่ทางโดนัลด์ทรัมป์เขาเดินทางไปเนี่ยคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะครับ ก็ปิดดิวไปได้ขั้นต่ำประมาณ 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ประมาณสัก 6 ล้านล้านบาทได้ครับ โดยทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขามีการประกาศข้อตกลงกับ UAE มูลค่า 200,000 ล้านดอลลาร์ แล้วทั้งสองประเทศก็ยังเห็นพ้องต้องกัน ในการกระชับความร่วมมือด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ด้วย แล้วทีนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ก่อนจะมา UAE ทรัมป์ก็ไปปิดดีลกับกาตาร์มา ซึ่งก็บรรลุข้อตกลงขั้นต่ำก็คือ 200,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันครับ โดยเฉพาะดีลใหญ่ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือกาตาร์แอร์เวย์ที่มีการสั่งซื้อเครื่องบินโบอิ้งล็อตใหญ่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ที่ 160 ลำ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 50 ลำ กลายเป็น 210 ลำ มูลค่าคือ 96,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วยังไม่นับอีกสารพัดโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการที่กาตาร์เขาจะมีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ตลอดจนเทคโนโลยีในการป้องกันตนเอง โดยเฉพาะเทคโนโลยีป้องกันโดรนนะครับ ทีนี้ก่อนจะมากาตาร์ครับ ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการเดินทางไปซาอุดิอาระเบีย แล้วที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นการปิดจ็อบปิดดีลที่มหาศาลเช่นเดียวกันครับ มูลค่าประมาณ 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐด้วย แล้วสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาเตรียมจะมีการไปลงทุนกับทางสหรัฐ เอาละหลักๆ ก็จะคล้ายคลึงกับกรณีของกาตาร์ครับ นั่นก็คือเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ และความสัมพันธ์ที่จะมีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้น ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับทางสหรัฐอเมริกานะครับ จากก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้ยุทธศาสตร์เรื่องของน้ำมันแลกกับอาวุธ แต่ว่าตอนนี้ระดับความสัมพันธ์ของสหรัฐกับทางซาอุดิอาระเบียเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็แนบแน่นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการที่บริษัทเทคของซาอุดิอาระเบีย ก็จะร่วมลงทุนกับบริษัทเทคของสหรัฐอเมริกาอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ด้วยนะครับ